เริ่มจากออฟกันก่อนแล้วกัน ออฟกันออฟก่อนก็ได้ครับ
ผมอะครับ
ครับ ใครดุที่สุด
ผมแล้วกันเพราะว่าผมอายุเยอะสุดผมเลยแก่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นี่ออฟอายุมากสุดในนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาละไม่กล้าถามอายุเลยไม่กล้าถามเลย
ผมอายุ 29 แล้วครับ
อ๋อแต่หน้าเด็ก
ใช่ก็เลยแบบ ชอบดุกับคนอื่น
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
การล่ะการว่าใครดุที่สุด เตอีกแล้วเหรอ การมองเตตลอดเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่ากันถ้าดุ ปะปีเป็นคนน่าดุที่สุดคนอื่น ไม่รู้เพราะว่าเราแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะเราจะเห็นเวลาเขาแบบบางทีก็แบบว่าดุแบบเตือนอะไรอย่างเงี้ย
ป่าปีดุสุด อ้าวเตกับตะวันใครดุสุดครับ ก็เตกับตะวันโทษทีเตกับนิว บางทีเรามองแล้วเราก็เขินเนาะเราก็จำสคริปต์ผิดเตกับนิว เตตะวัน
สิงโตแล้วกันครับ
อ้าวสิงโตดุสุดเหรอ
ไม่เชิงดุแต่เขาจะมีความแบบเข้มงวดมีความแบบเป็นผู้ใหญ่บางอย่างที่คอยเตือนคนอื่นเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเล่นกันเยอะๆเขาจะแบบบางทีเขาจะคอยเบรกบ้าง
รอผมเคยเบรกพี่ด้วยเหรอ พี่อะเบรกเขาบ่อยแต่เขาแค่เบรกไม่อยู่
ต้องถามว่าเคยเบรกได้เปล่า เคยเบรกได้เปล่า
เขาเบรกไม่อยู่
จริงเหรอสิงโตเหรอฮะ
ผู้ใหญ่สุดแต่ว่ามีความอายุไม่ได้ผู้ใหญ่สุดแต่ว่ามีความเนี้ยบมีความแบบ
อ๋อเรามีอะไรจะแก้ต่างไหมฮะสิงโต
ปกติผมเบรกเขาไม่เคยอยู่เลยในบรรดา
จริงเหรออ่ะงั้นสิงโตคิดว่าใครดุสุดในนี้
ในนี้คิดว่าใครดุสุดนะครับผม แหมหลบตากันหมดเลยนะ
<laughs>
คิดว่าพี่ออฟครับผม
พี่ออฟ
พี่ออฟเขาจะมี way ที่เล่นแล้วก็ way ดุ
อ๋อพี่ออฟนะครับ
ด้วยความเป็นพี่ใหญ่
เอานิวไม่ต้องกระซิบกระซาบเลยใครดุสุดครับ
ของผมเนี่ยทุกคนน่าจะรู้ว่าใครดุสุดครับ
ใครครับ
พี่ยุ้ยครับ
เอาคนนี้เอาคนนี้
พี่ยุ้ย
เอาวันนี้
เอาแปดคน
เอาแปดคนนี้เอาแปดคน
พี่ยุ้ยไม่เกี่ยว
ก็น่าจะเป็นออฟครับเพราะออฟเขามีความแบบ mature แล้วคือเขาแบบโตแล้วก็แบบคุมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
mature แล้วอ่ะ โตเต็มวัยแล้ว mature
ใช่ครับผม ใช่แต่ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่ฮะโตยังหนุ่ม
ไม่คือเขาเป็นคนที่เวลาจริงจังเขาจริงจังเลยครับแล้วผมแบบทำงานกับเขาแทบจะทุกวันผมก็ได้เห็นด้านนั้นของเขา
แล้วไบรท์ล่ะฮะจริงหรือเปล่าฮะจะมีอะไรแก้ต่างไหมครับ
ผมว่าพี่เตดุสุด โอ้โห ไม่คือพี่คิดภาพคือเราเห็นเขาผมไม่เคยเห็นเขาดุนะ
อ่าฮะ
แต่คิดภาพถ้าวันหนึ่งเขาดุขึ้นมาผมกลัวสุดเลยนะในบนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดแบบถ้าพี่เตแบบเกรี้ยวกราดขึ้นมาอะไรเงี้ย
ไม่กลัวไปเลยก็ เป็นบ้าไปเลย
เตมีอะไรจะแย้งเขาหน่อยไหม เขากล่าวหาเราขนาดนี้
เดี๋ยวได้เห็นครับ
รู้เลย
เนี่ยเห็นไหมบอกว่าน่ากลัว
ใจดีครับ เหรอเอาแล้ววินเขาบอกว่าเราดุอ่ะเราไม่แก้ต่างหน่อยเหรอ
ก็ผม ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ดุครับ
ไม่บางคนอ่ะ ถ้าไม่มีเอ้ยเรามีอะไรเหรอ
หมายถึงว่าถ้าไม่ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดุไม่ใช่คนแบบอยู่ดีๆจะมาดุเป็นคนดุตลอดเวลาอย่างนั้น
ไม่มันจะมีประโยคนึงที่คนมักพูดกัน ที่ดุเนี่ยดุก็เพราะรักอ่ะ ดุเพราะรักหรือเปล่า
น่าจะน้อง ได้ครับพี่
อ่ะ
แต่ว่าถ้าน่ารักอย่างเงี้ยก็ยอมโดนดุ
เราก็มีหน้าที่ชงไปนะ <laughs> อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นมาคำถามนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าใครที่เรา รักและเป็นห่วงที่สุดแล้วกัน รักและเป็นห่วงที่สุด
เริ่มจากน้องกันอีกแล้วรอบนี้มีไมโครโฟน
เอาเริ่มจากใครดีนะเริ่มจากใครดีนะ อ่ะออฟก่อนก็ได้ออฟก่อนก็ได้
ที่สุดนะครับ
ที่สุดของที่สุดเลยที่เรารักและเป็นห่วงเนี่ย
จริงๆอะผมอะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะแต่ว่าผมทำงานกับกันบ่อยผมก็เลยจะค่อนข้างที่จะ เตือนเขาได้บ่อยสุด
อ่า
ก็เป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนของทุกคนเพราะว่า
ครับ
แบบทั้งซ้อมคอนเสิร์ตใช่ไหมครับแล้วก็ถ่ายละครทุกคนก็ทำงานหนักหมดเลยก็
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนได้พักผ่อนเยอะๆครับ
ครับครับ ยังไม่ตอบคำถามยังไม่ตอบครับ ยังไม่ตอบครับต้องตอบต้องเลือกมาหนึ่งคนครับ
ใครดี
คนที่เรารักและเป็นห่วงที่สุดนะครับ
ใครดีอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ครับก็ทุกคนที่เราทำงานด้วย
ก็คงต้องเป็นนิวใช่ไหมฮะ โอ้ เพื่อนเพื่อนมีแซวเพื่อนเพื่อนมีแซว เอานิว ถามคืนบ้างถามคืนบ้างนิว
ครับ ครับผม
คนที่เรารักและเป็นห่วงที่สุดตอนนี้เวลานี้วินาทีนี้
จริงๆเนี่ย ถ้าคนที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ย จะเป็นน้องกันอยู่ดี
อ๋อเป็นห่วงน้องกัน
เพราะว่าอย่างที่พี่ออฟบอกน้องกันจะแบบอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็แบบใช้เงินเก่งด้วยแล้วก็แบบโตแล้วอาจจะต้องดูแลอะไรนะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่พูดเยอะอ่ะไม่พูดเยอะ
เอาให้ข้ามไปให้ข้ามไป
โตแล้วก็แบบอยากแบบดูแลตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วคนที่เรารักที่สุดนะครับ
จริงๆคนที่ผมรักที่สุดเนี่ย
เออ
ก็เป็นน้องชายผมนี่แหละครับ
อะไรนะใครนะ
น้องชายผมครับพอดี
อ๋อคริสเหรอฮะ
เพราะคือเขาจะเป็นคนที่แบบ มีอะไรเขาจะพูดตรงๆหรือว่าเป็นคนที่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมหมายถึงว่า
เราปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เราปากไม่ตรงกับใจหรือเปล่า
ก็ตรงอยู่นะ
เอาตรงอยู่นะโอเค <laughs>
ตรงอยู่
อ่ะคริส
ที่ผมบ้างมาที่ผมบ้าง
คริส
ผมเนี่ยเป็นห่วงพี่ชายผมครับ เป็นห่วงเรื่องความรักครับ
อ่า ทำไมอ่ะ
ผมเนี่ยรู้ว่าพี่ผมเนี่ยขี้เหงา
อ๋อเหรอ
บางครั้งก็โอ๊ยเจ็บมาแต่ไม่ต้องห่วงน้องอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ
อ้าวเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วมันเรื่องอะไรสิงโต มันมีเรื่องอะไรเหรอ
เป็นคนติดเกมติดบ้านติด หนังสือนิยายครับ
จริงเหรอเหมือนโทนที่เขาพูดมาไม่ใช่นะ
ถามได้เลย
อ่าอ่าอ่า
ยังเล่นยังนั่งเล่นเกมกันอยู่เลย
คือผมอ่ะรู้ว่าพี่ผมอ่ะขี้เหงา
ครับ
แต่ก็ติดเกมเพราะฉะนั้นอ่ะคุณต้องจบกับเกมให้ได้ก่อนคุณถึงเริ่มมีความรักได้นะครับคุณสิงโต
โอ้โหพูดมาอย่างนี้รู้เลยว่าอะไรต้องจบกับเกมนะ แล้วความรักเราจะได้เริ่มต้น
ไม่ได้พี่ยังไม่ถึงระดับประเทศเลย
อ่า
อ่ะงั้นไม่เป็นไร
อ่าข้ามไปข้ามไป
ไม่เป็นไรอยู่กับผมไปก่อน
อยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อน
อยู่กับผมไปก่อนอยู่กับผมไปก่อน
แล้วสิงโตล่ะครับรักและเป็นห่วงใคร
ก็ถ้าเอาจริงๆคือเหมือนที่พี่ๆเขาตอบก็คือ เราทำงานกันมา8คนเนี่ยเราก็เห็นหน้ากันมาทุกคนอยู่แล้วแน่นอนว่าเรารักเป็นห่วงทุกคนแต่ว่าอย่างสิงห์กับคริสเนี่ยจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
ครับ อ่า ครับ กี่ปีแล้วนะ
ผมปี2อ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ nature ของใครอาจจะ
ครับ
มีบาง way ที่เราก็รู้สึกว่าเออ
เพราะฉะนั้นเราก็รักและเป็นห่วงคริสใช่ไหม อ่ะมาถึงคู่นี้ไบรท์วิน นายสองคนเนี่ย นายสองคนรักและเป็นห่วงใครมากที่สุด
เอ่อ
ไม่เอาให้ไบรท์ตอบก่อนบ้างให้ไบรท์ตอบก่อนบ้าง
ครับ ก็ ห่วงตัวเองเหมือนกันครับแต่ว่าห่วงน้องกว่าครับ
อ่า เป็นห่วงวินเป็นห่วงเรื่องอะไรเหรอฮะ
ก็คือเราทำงานกันทุกวันครับแล้วก็มีปัญหาเรื่อง เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆตัวเองด้วย พี่ๆเขาอยู่ตัวกันแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้วครับพวกผม
อ๋อ
ตอนนี้พวกผมสองคนค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันครับ
<laughs> เป็นห่วงที่สุดก็วินแล้วรักที่สุดล่ะครับ
ตัวเองครับ
เอารักตัวเอง งั้นข้ามมาที่วินเลยเอาวินครับรักและเป็นห่วงใครมากที่สุดครับ
ครับจริงๆก็เป็นจริงๆเป็นห่วงพี่ผมเหมือนกันเพราะว่าผมทำงานกับเขาทุกวันเกือบทุกวันนี้ครับก็เห็นว่าสุขภาพเนี่ย
คำตอบเหมือนที่ผมตอบเป๊ะเลย
เอาก็ใจตรงกันไง
ไม่ก็จะตอบอีก
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
เออคิดเหมือนกัน
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันเอาวินยังไงต่อเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเขาจริงๆเพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบไม่ค่อยสบายด้วย
อ๋อแล้วเรามีวิธีดูแลสุขภาพเขายังไงบ้างครับ
เอา ก็ เขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วตอนเนี้ย ผมไม่ใช่หมอให้ผมดูแลอะไรอ่ะ
<laughs> แล้วรักที่สุดล่ะครับคือใครครับ
เอาที่สุด รักพี่ออฟ
เรารักพี่ออฟ นะครับ
โอ้ยพี่แบบ
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวน้องๆทั้ง 8 คนก็จะยังอยู่บนเวที
ครับ
พี่สื่อมวลชนจะขึ้นมาสัมภาษณ์ด้านบนเวที
อ่า ครับ
และเดี๋ยวไบรท์กับพี่ไก่เนี่ยจะมาเจอกับทุกๆคนอีกนิดนึงนะคะ
ครับช่วงนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับทั้ง8ท่านครับขอบคุณมากครับอยู่บนเวทีกันไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ที่น้องๆให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออยู่นะครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับพี่ที่ได้ wristband สีชมพูขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ออกจากพื้นที่ได้แล้วนะครับขอบคุณนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเชิญออกเลยนะครับ น้องท่านที่มี wristband สีชมพูนะครับเรียนเชิญเลยครับถอยหน่อยครับ อ่ะถอยหน่อยช่วยหน่อย จะเป็นอย่างนี้นะฮะใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะฮะพี่ๆสื่อมวลชน ใจเย็นๆนะฮะ wristband สีชมพูถ้ายังไม่ออกถอยหลังให้หน่อยได้ไหมครับนะถอยหลังให้หน่อยถอยหลังให้หน่อยนะครับ ด้านหลังยังถอยได้อีกไหมครับพี่สื่อมวลชนได้อีกไหมฮะ
เขาคุยอะไรกัน คุยอะไรกัน เขาไม่ค่อยเจอกันเหรอ เออมันคุยกันตลอดเวลาเลยอะ น้องเหมือนไม่เจอกัน
นะครับ กล้องแพลวกล้องนี้นะครับขอก่อนนะครับกล้องแพลวครับ ครับผม เรียบร้อยไหมครับขอบคุณไบร์ทวินคริสสิงโตออฟกันเตและนิวขอบคุณครับ มาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะแฟนคลับด้วยนะครับขอบคุณครับ